ซึ่งในตอนที่ burnout เนี่ยนะคะมันก็แต่ทุกอย่างมันต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นเนี่ยสิ่งที่เราแก้ปัญหาการ burnout ของตัวเองนอกเหนือจากการเติมทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองแล้วเนี่ย
อืม
คือการต้องเชื่อมั่นว่า คนที่ดูแลกันมาคนที่อยู่ในทีมของเราเขาน่าจะทำได้
ค่ะ หมายถึง successor ผู้สืบทอดอย่างนี้ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ไว้ใจความไว้ใจ
ไว้ใจ
ความไว้ใจก็มีก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีเราเขาก็น่าจะทำได้
อืม
อืม
หรือทำแทนเราได้แล้วขึ้นงานให้ลูกไป
ค่ะ
อืม
ทำต่ออย่างเงี้ยแต่ก็จากประสบการณ์เช่นเดียวกันก็พบว่า เราทำเองดี
อืม เข้าใจเข้าใจ
จะไม่เสียใจอะไรจะไม่เสียใจไม่นึกเสียใจทีหลังถ้าเรา
ค่ะ
อาเข้าใจ
ทำเต็มที่
อืม
เข้าใจ
เราต้องทำกับเขาเต็มที่และอยู่กับเขาแล้วก็การทำงานของเรานี่ยากนะการเอาจินตนาการความฝันให้ออกมาเป็น
อืม
ภาพและ
อืม
อืม
เสียง
ค่ะค่ะเข้าใจ
มันรวมศาสตร์
ค่ะ
ทั้งหมดเลยเนี่ยความสามัคคีนี่ต้องมีสูงมากและการสื่อสารนี่สำคัญมากเลยการสื่อสารในกองถ่ายกันเองเนี่ยในทีมงานกันเองเนี่ย
โอ้โฮ ใช่
คุยกันแล้วเข้าใจตรงกันใช่ไหม
เออ
เข้าใจตรงกันหรือเปล่านะ
อืม
อา
เดี๋ยวย้ำอีกทีนะเพราะว่าหน้ากองไม่คุยแล้วนะคือทำแล้วนะ
ใช่ อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะคือพอคุยกันเสร็จแล้วจะไว้ใจให้ทำแต่
อ
อืม
บางทีพอไปอยู่ให้ทำแล้วมันต้องไปนั่งแก้ปัญหาก็
า
อืม
อันนี้ก็เข้าใจได้ แต่ยุคนี้มันคิดว่าทำเองก่อนดีกว่า
อืม
อืมๆค่ะเพราะมันมีหลายๆคนที่รู้สึกทำเหมือนเข้าใจแต่จริงๆแล้วแค่ไม่กล้าบอกว่าตัวเองไม่เข้าใจ
หรือเขาอาจจะ เข้าใจในส่วนของเขาแต่ว่าไม่ได้เข้าใจว่าการเอา
ค่ะ ภาพรวม
ครอบคลุม
มารวมกันแล้วเนี่ยมันมี
อื
อืม
ม
ผลมากน้อยแค่ไหนกับ
อา
ค่ะ
หน้าเซตแล้วก็ คือกองเราเป็นกองพิเศษค่อนข้างมากคือเราถ่ายกัน1
อืม
episode นะ3วันนะ
อืม
ค่ะ
3วันแต่ว่าเราย่อยให้คุณผู้ชมดูได้เนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้น footage มีเป็นร้อยร้อยชั่วโมง
อืม
อืม
เลย
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็ย้อนกลับ reshoot ไม่ได้
อืม
อืม
มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปถ่ายอะไรใหม่ได้มันไม่เหมือนละครหรือว่า
อาๆ
อย่างอื่นน่ะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทีมงานก็มีเป็นร้อยชีวิตอย่างเงี้ยมีทีมครีเอทีฟ 4-5 ทีมที่เราต้องทำงานด้วยแล้วสื่อสารด้วยตลอดเวลาเราต้อง
อืม
อืม
เสี้ยมตลอดเวลา
เออถูก
เพราะเราต้องทำให้ลุกเป็นไฟตลอด
<laughs>
ใช
เวลาเราต้องเติมให้เขาอยู่ตลอดเวลา
่ อืม
ค่ะ
อาๆๆ
ซึ่ง 4-5ทีมเนี้ยทำงานพร้อมกันด้วย
ค่ะ
พร้อม
นะพี่
ใช
กัน
ทำงาน่พร้อม
ๆๆ
ชั่วร้ายมากเลย
กัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ
<laughs>
มาก
มหัศจรรย์มากอะการที่จะแบบ
มันยากเหมือนกันเนาะ เออ
ดูแลคนเยอะขนาดนี้พร้อมกันน่ะ
ถูก ใช่ๆๆ
ต้องอยู่ประจำทีมแล้วเราก็ต้องมีครีเอทีฟกลางไว้ด้วยใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันที่ถามคำถามอะไรอย่างเงี้ยต้องถาม
อา ค่ะ
เออ
พร้อมกันและสัมภาษณ์พร้อมกัน
อืม
อื้อฮือ
แล้วก็ต้องเสียมแล้วเขาตอบมาว่าอย่างนี้พี่ตอบว่าไงคะพี่เต้
ใช่ เออสนุกมาก
อาๆๆ
ตอบมาอย่างนี้คุณตอบบูกันแบบ
อาๆ แต่เข้าใจเลยว่าทำไมถ้าเกิดว่าเรา
สนุกดี
burnout เนี่ยมันจะทำอย่างงี้ไม่ได้
ใช
ไม่ได้
เพราะมันเป็นงานเก็บ
่
ไม่ได้
รายละเอียดเยอะมาก
ไม่ ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราแค่ไม่พร้อมนะมันจะรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นปัญหาไปหมด
อืม
ใช่ครับ